กรณีที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.ได้เผยแพร่ข้อความระบุว่ามีการตรวจพบสารไซบูทรามีนในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อิช เอ็กซ์ เอส อิชา เอ็กซ์ เอส ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เบนซ์พรชิตาภรรยามิกบรมวุฒิเป็นพรีเซนเตอร์ จนมีการตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงข้อเท็จจริง ซึ่งข่าวดังกล่าวทำให้เบนซ์ มิกเกิดความไม่สบายใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ต่อมาทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายความและเจ้าของแบรนด์อิชาได้เข้าร้องทุกข์กับกระทรวงสาธารณสุข พร้อมนำตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของบริษัททุกล็อตจากการผลิตจากโรงงานส่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีดรททงนหนูกไก่รรตเต่าจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขมารับเอกสารด้วยตนเอง รวมทั้งได้ส่งของทุกล็อตการผลิตให้กรมวิทย์ตรวจหาสารไซบูทรามีน เพื่อความเป็นธรรมโดยขอให้มีการตรวจให้ชัดเจนว่าสินค้าของจริงที่ผลิตจากโรงงานนั้นปลอดภัยรวมทั้งเป็นการยืนยันว่ามีของปลอมระบาดในช่วงเดือนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากปัญหาดังกล่าวเพื่อป้องกันผู้บริโภคสับสนบริษัทได้แจ้งยกเลิกเลขทะเบียนดังกล่าว และออกสูตรใหม่มาทดแทน ล่าสุดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยสำนักยาและวัตถุเสพติด ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอิชาได้ส่งหนังสือยืนยันผลตรวจออกมาแล้ว ผลปรากฏว่าไม่พบสารไซบูทรามีน ซึ่งเป็นสารอันตรายตามที่ถูกกล่าวหาทำให้เบน มิกรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา โดยที่ผ่านมาเบน มิกยืนยันความบริสุทธิ์มาโดยตลอดพร้อมลั่นไม่เอาชีวิตผู้บริโภคมาเสี่ยงกับสารอันตรายแน่นอน